สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันอังคารนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงตามวันเกิดค่ะ เป็นดวงระหว่างวันที่ 6 ถึง 12 สิงหาคมนะคะ สำหรับเรื่องทั่วไปค่ะไพ่5ไม้เท้านะคะ ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะคะ จนเกิดความขัดแย้งแล้วก็การทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบตัวได้ค่ะ สำหรับไพ่การเงินเป็นไพ่8เหรียญค่ะ การเงินยังคล่องตัวค่ะ มีแนวโน้มว่าจะดีแล้วก็มั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ จะได้งานที่ทำเงินได้มากกว่าเดิม หรือได้เงินจากทักษะพิเศษ หรือว่าความสามารถเฉพาะตัวของคุณด้วยนะคะ สำหรับไพ่การงานเป็นไพ่พระสังฆราชนะคะ การงานราบรื่นค่ะ เป็นช่วงเวลาที่มีความก้าวหน้า ผู้ใหญ่ช่วยเหลือให้คำแนะนำ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ โดยเฉพาะงานด้านวิชาการก้าวหน้าดีมากนะคะ บางท่านช่วงนี้อาจจะมีโอกาสได้ไปอบรมสัมมนา หรืออาจได้ไปศึกษาเพิ่มเติม เพื่อนำมาพัฒนาความก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ค่ะ ส่วนไพ่สุขภาพนะคะ ไพ่สุขภาพคือราชาถือดาบ ช่วงนี้ระวังปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่า ข้อขา แล้วก็พวกระบบไหลเวียนในร่างกายค่ะ รวมไปถึงปัญหาสายตา ปัญหาการมองเห็นด้วยนะคะ สำหรับไพ่ความรักนั้นคือไพ่2ไม้เท้า สำหรับคนโสดค่ะ ไพ่ใบนี้คุณจะมีคนเข้ามานะคะ โดยเข้ามาจากสังคมการทำงาน แล้วก็มาแบบเนียนๆเป็นเพื่อนไปก่อน คบหาแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ส่วนคนที่มีคู่ไม่ค่อยใส่ใจกันเท่าที่ควรนะคะ สนใจเรื่องอื่นมากกว่า เช่นเรื่องงาน เรื่องความมั่นคงในอนาคตค่ะ